12120รอติดไหมเลย
คือว่านี่
แทง
ใครทำแผลบัวเพชร
ผมมีดนะไม่มีใครเห็น
เขาแทงไม่เห็น
ไม่เห็นครับผม มันมืดเลยพี่ตรงนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้ครับผม
ตีอยู่ตรงนั้นเหรอ
ครับผม
ตีอยู่ตรงนี้เหรอ
ต่อยกันตรงเนี้ยพี่ต่อยกันรอบแรกครับต่อยกันรอบนึงก่อน
ตอนแล้วตีอะไรที่ต่อยกัน
เอาไม่ได้
นานไหมนานไหม ก่อนจะตอนที่เขาต่อยกันอ่ะ
ประมาณตี 1ตี 2ฮะ
อืม
บัตรไม่ได้เอามาไม่เพิ่งมาแรกเลยครับ
อืม
วันแรก ผมก็นอนเลยเขาโทรมาเรียกผมนั่งกิน
แล้วนี่เขากินด้วยป่ะ
กินด้วยครับกินแล้วก็นั่งกินเขากินด้วยกันนะ
เขากินด้วยกันเหรอ
ร้านแรกครับผม
ร้านแรกครับ
อ๋อ มัน เราไปเขาไปกินเหล้าละที่ร้านเรา
ครับ
แล้วมันมีเรื่องอะไรกัน
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อน
เขาไปนั่งกินกันกี่คนครับพี่ตอนนั้น
สองคนครับสองคน
ไปนั่งกินกันแค่สองคน
ครับ
แล้วยังไงแล้วเกิดทะเลาะกันยังไง
แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งตามทีหลัง แล้วทีนี้พอตอนเช็คบิลตังค์เขาไม่พอจ่าย ก็เลย จะเอาบัตรประชาชนเขาไว้ ทีนี้เขาก็ให้บัตรประชาชนไว้ แล้วก็จ่ายตังค์ไว้100แล้วผมก็เลยให้เขากลับเพราะว่ารู้จักกันอ่ะ เห็นว่ารู้จักกันอยู่ซอยเดียวกันบ้านเขาทำงานอยู่เนี่ยเป็นลูกน้องร้านแอร์ ก็เลยให้เขากลับมา ทีนี้เขาก็ทะเลาะกันหาว่าซ่อนตังค์กันแอบตังค์กันอะไรอย่างเงี้ย คนที่ตายเนี่ยเขาขว้างโทรศัพท์ทิ้งเขาโมโห คนเสื้อเหลืองก็เลยโมโหก็เลยเดินกลับมาก่อน สงสัยก็จะเดินกลับมาเตรียมมีดเตรียมอะไรนะฮะแล้วก็
อืม